สวัสดีครับปู่
ครับสวัสดีครับ ก็พอดี อ่าทั้ง ร้านค้าปากทางเขานะ เพิ่นว่า ผู้จารย์ ซอยบริจาค เฮ็ดศาลาพักศพแหน่สิมีผ้าป่าพี่น้องมาจากจังหวัดจันทน์ ก็เลยว่าเออ เดี๋ยวให้กลับมาจาก ระยองก่อนว่าตอนนี้บ่ทันมีเงินเพราะว่าช่วงว่างหัน ก็บวงสรวงไปเบิดแล้วแล้วก็ได้บริจาคเฮ็ดผ้าป่าไป วัด ถ้ำบันได อยู่ขุนหาญ ก็ถ้าเบิ่งถ้ามันได้อีก ก็สิได้ซอย ศาลาพักศพ ก็พอดีเมื่อคืน มาปรารถนาว่า เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าวัดเจ้าว่าเจ้าบ้านเจ้าเมือง ถ้าหากว่าผู้ข้า พ่อสิมีบุญ ได้ซอยบริจาค ศาลาพักศพบ้านเขาแดง ก็บ่มีอีหยัง เป็นอย่างอื่น ก็ขอให้บอกเลขบอกเบอร์ ก็มาฝัน แจ้งแล้วล่ะ ก็คือสิประมาณหกโมงแล้ว หูเมื่อแล้วล่ะเทื่อนึงแต่ก็บ่ลุก
ครับ
ก็เลยนอนต่อนอนต่อไป หลับไปหน่อยหนึ่ง หลับต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง เพิ่นเขียนใส่กระดาษมาให้
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้บอกเป็นโตเพิ่นบ่ได้บอกเอาคือสุดเทื่อเพิ่นเขียนให้เอา
ครับครับ
เนี่ยเอาสมุด เพิ่นเขียนเลขมาให้แต่มันเป็นเลขสี่โตว
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่ป่ะครับปู่
เขียนมาให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ก็เลยถามว่าเจ้าเป็นไผเพิ่นว่าเพิ่นเป็นนางไม้อยู่ในวัดเขาแดง
ครับ
หม่องสิเฮ็ดศาลาพักศพนั่นล่ะ
อ๋อ ก็คือว่ามื้อมื้อวานนี้เนาะ ปู่ไปร้านค้า
เออไปไปร้านค้าทางร้านค้าเพิ่นบอกว่าญาติพี่น้องทางจังหวัดจันทน์
แล้วอันนี้ ครับ ครับ
ที่เคยคุยกันไว้กับปู่ว่าสิเฮ็ดผ้าป่ามาสร้าง
ศาลา
ศาลาพักศพ
ครับ
แต่ณตอนนี้เขาร่วมกันได้แล้ว
ครับ
เขาสิมาเขาก็เลยบอกบุญนำปู่
ครับ
ว่าให้ปู่นี่ซอยบางเทื่อบางที่อาจสิได้บ่หลายหรืออาจสิได้แน่จักเสาชุดหนึ่ง
ครับ
ก็เลยถามเพิ่นว่าเสาน่ะต้นละเท่าใดเพิ่นก็ว่าบ่ทันฮู้แล้วสิเอาจักต้นเพิ่นก็ว่าสิประมาณสิบสองต้น
อืม ครับ
ประมาณสิบสองต้นน่ะค่อยกลับมาแต่ระยองก่อนเด้อบัดหาได้เงินมาแน่
ครับ แล้วเที่ยนี้ปู่กลับมาบ้านปู่ก็เลยมาจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้า
เออมาปรารถนา
ครับ
ว่าผู้ที่เบิ่งคลิปปู่เนี่ยถ้าผู้ใดมีบุญจะได้ร่วมบุญอาจแต่มันก็บอกว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นี่ก็บ่ฮู้ว่าสิออกหรือบ่ออกเด้อ
ครับ ก็คือเที่ยนี้พอปู่มาจุดอ่ามาจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นเนาะครับ
โอ้คือ อืม
แล้วนี่กลางคืนมาปู่ก็ฝัน
เออฝันแจ้งแล้วล่ะ
ครับ
ฝันนี่ล่ะฝันเมื่อนี่ล่ะ
ครับ ฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้
เออเพิ่นเขียนให้จังซี่เขียนใส่กระดาษสมุด
ครับ ผู้หญิงบ่ปู่
มาจัง ผู้หญิงก็เลยถามเพิ่นว่าเจ้าเป็นไผเพิ่นว่าเพิ่นเป็นนางไม้อยู่ในวัด
อ๋อครับ แล้วเพิ่นเว้าหยังอีกบ่ครับปู่
ก็บ่ได้เว้าหยังก็บ่ได้ถามหยังก็พอแต่ได้จับสมุดออกจากมือเพิ่นก็ฮู้เมื่อเพียงแต่ได้ถามคำเดียวเท่านั้นนะว่าเจ้าเป็นไผ
อืม เพิ่น เพิ่นบอกว่าเป็นนางไม้
เออเพิ่นก็บอกว่าเป็นนางไม้ก็เลยยื่นเอาสมุดนำมือเพิ่น
ครับ
ก็ฮู้เมื่อบัดนี้ฮู้เมื่อขึ้นมาแล้วก็ห้วยกูนอนหลับต่ออีกตัวนี่ก็เลยลุกออกมาลุกออกมาไปตัดหญ้าก็โทรหาเอฟนี่ล่ะว่าเฮ้ยบ่ต้องรอวันที่สามสิบบ่ต้องรอวันที่ยี่สิบเก้าดอกเว้ยได้แล้วก็บอกเลยล่ะก็คือสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ
อืม ครับ ก็หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเนาะปู่
อ่าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเพิ่นเขียนมาจังซี่นี่
ครับ ก็คือนางไม้เขียนให้
เออเพิ่นเขียนมาให้
นางไม้ที่ว่าอยู่อ่าวัดเนาะปู่เนาะ
อยู่วัด
ที่ว่าเพิ่นปู่ก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
บอกกล่าวว่าขอบุญนำแน่เพื่อสิได้สร้างซอยบริจาคสร้างศาลาพักศพนำเพิ่น
ครับ ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิแต่กี้เพิ่นก็ว่าสิมาร่วมกับปู่นี่ล่ะเพราะว่าปู่ก็เคยคิดไว้ว่าสิเฮ็ด
ครับ
แต่ตอนนี้เขาก็ได้ร่วมโต ได้เฮ็ดผ้าป่ามา ก็ว่าเขาพร้อมแล้วก็เลย ทางญาติ อยู่ทางพี่เพิ่นเห็น ปู่ไปร้านค้าเพิ่นก็ว่า ให้ช่วยบุญแหน่เด้อ
ครับ
ช่วยบริจาคข้างศาลาพักศพแหน่ เอาคันมีก็สิช่วยนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ว่าท่านได้รับปากเด้อว่าสิได้เท่าใดว่าซั่น
ครับ
กลับมาจากพุ่นล่ะ ยามมื้อแลงมาก็ไป ซื้อกับข้าวมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินก็เลยมากราบมาไหว้ว่า ถ้าหากว่าได้ มีบุญมีกุศลอีหลี
ครับ
ก็ขอให้ได้เฮ็ดนำเพิ่นได้สร้างนำเพิ่นแหน่
ครับ
เท่านี้ล่ะ
พอตกกลางคืนก็มีนางไม้มามาบอกเลขเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับท่านผู้ชมครับ
เอ่อแต่ว่าส่วนมันสิมาตรงหรือมันสิมาบ่ตรง หรือสิถูกบ่ถูกอันนี้ก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อน
ครับ
อ่ามันถ้ามันบ่ถูกมันก็เป็นการตั๋วกัน
ครับ
คันมันถูกก็ก็ว่าแม่น
โชคดี ก็ถือว่าโชคดีไปเนาะปู่
อ่าก็ถือว่าโชคดีแต่ว่าเฮาเนี่ยคันได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าสิเฮ็ดบุญ
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่มีเงินสิเฮ็ด ก็อยากได้บุญ ก็ด้วยการเสี่ยงโชค จั่งซี้ล่ะ ก็เป็นส่วนใหญ่
ครับ
อ่าส่วนไผสิว่า เสี่ยงโชคบ่ได้ก็นั่นก็คือลาภลาภเจ้าของบ่มีในการเสี่ยงโชคแต่ว่าบางคนนี่ก็เสี่ยงแต่โชคถูกแต่เลขอยู่เบิดปีเบิดชาติบางคนก็ถูกร้อยใบสิบใบยี่สิบใบจั่งซี้
ครับ
อ่า
ก็มีแค่สองหางเนาะปู่เนาะ
สองหาง
ครับ ครับที่เพิ่นให้มา
ไอ้ตอที่เพิ่นให้ไปเที่ยวก่อนตอนบวงสรวงนั่น ก็คือ สองเก้าสามกับห้าเก้าศูนย์นั่นเพิ่นว่าเลขหน้าสามโต
ครับ
เลขท้ายสามโต
ครับ
แต่ก็บ่แน่บางเทื่อบางทีผู้ใดหาได้หกโตเกิดรางวัลที่หนึ่งเข้ามาปังหันก็ เป็นเศรษฐี ภายในพริบตาได้ <laughs> คันมันแม่นอีหลี
ครับครับ
อ่ะก็แล้วแต่ผู้เสี่ยงโชคแล้วแต่ผู้มีบุญเด้อพี่น้องเด้อ
ครับปู่ยกยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้เบิ่งอีกนะครับ
อ่า นี่
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเลขนี่คือเลขที่ปู่ฝันครับ ฝันว่านางไม้มาบอกเลขครับท่านผู้ชมครับ ก็มีหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่ครับ งวดโค้งสุดท้ายของปู่ยอดพอดีครับท่านผู้ชม งวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับก็เป็นแนวทางครับ
เอาไปฝันเบิ่งก่อนเด้อ
เพื่อตรงกับเลขตะของเนาะปู่เนาะ
เออ แม่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
ครับครับครับผมก็ขอบคุณปู่หลายๆครับผม
ครับ
ครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเทื่อหนึ่งครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ